ขายก็ว่าไอ้เลขอะไรนะ เลขเก้ากับเลขสองนี่มันจะไม่กอดกันแม่นบ่
เพราะว่ามันต้องแยกกัน ตัวหนึ่งอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ใต้แต่มันมามานำกัน
อ๋อ
มันเด่นนำกัน
เก้ากับสองนี่บ่กอดกัน
แม่นเก้านี่มัน
แต่ว่าเป็นเลขเด่นทั้งคู่
เก้านี่มันเป็นเด่นหลักหน่วย
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์ คนภูไทเอ้าพอมาพอดีพอสวัสดีค่ะ
ปล่อยมัน มันสิลงอาบ
เอายางมาแตาใส่นี่
เพื่อสิลงอาบน้ำนี่แหล้ว
โอ้อาบน้ำมันห่อนติ
ไม่จมจ้ะ
ป๊าด
จังให้ห่อนเดี๋ยวสิ
แล้ว
นั่งได้ตั้งแต่หมองนั่งแล้วบัดนี้
มันสิโตนน้ำอยู่
พระก็เอิ้นหาว่าสันเมื่อกี้
อ๋
พ่ออุดม
อ ค่ะ
หายไปใส่นอ
ท่านเนี่ย
เอิ้นหากับแม่ เอิ้นเบิ่งโดนแม่ว่า
เริ่มไปพุ่นเนาะ
กับแม่ว่าค่อย
ว่า
ฮะ
ฝากง่ายดอก
จำ
โอ้
จำเสียงแม่บ่ได้บ่ครับ
ค่ะ
จำได้
เสียงหลานสาวเอิ้นมันมาไวๆเนาะ พ่อสวัสดีครับ
จะได้พ่อ
ว่านำกันตัวมื้อนี้ผู้ไกลบ่ได้มา
โอ้มื้อนี้เพิ่นเติมน้ำมันซอยพ่อขอมาน้ำเพิ่นได้
ว่า
เติมเติมน้ำมันให้เพิ่นจังให้มานำถ้าบ่เติมน้ำมันเพิ่นบ่ให้มานำ
มื้อนี้
โอ้
ดอกครับ
เออ
ก็เลยจำเป็นต้องให้มาเอาดิ
โอ้ยรถเที่ยวบ้านไปเนาะ
ค่ะ เอ้ามื้อนี้เฮาสิขอแนวทางกับพ่ออุดมเป็นรัฐบาล
รัฐบาลไทยเนาะพ่อเนาะ
รัฐบาลไทยติ
รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
ครับ เป็นยังไงฝันดีบ่พอรัฐบาลไทยเฮา
รัฐบาลไทย ฝันทั้งหมดจำแต่ว่าฝันดีอยู่ก็สิคิดพ้อมันได้ไว้แวบไป
บ่ครับ
ฮะ
ทำงานหนาเนึกว่าว่ามัน
เป็นจังได
แม่คือกันแม่ก็ว่าฝันดีอยู่หากจำความฝันบ่ได้
ฝันเห็นนั่น ฝันเห็นมันไอ้ที่รวย
หึ
ครับ
ฝันเห็นคนชื่อรวยแม่บ่เคยฝันเห็นเที่ย
อ๋อ
รู้จักกับเพิ่นอยู่บ่ครับ
รู้จัก
อืม
บ้านติดกันนั่นน่ะ
ฝันเห็นคนชื่อรวย
เออ
ป้าคือชื่อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แกไปเป็นนายกอบต.อยู่บ้าน
ค่ะ
อืมครับ
แม่บ้านน้ำคำแหม
ฝันเห็นคนชื่อรวยป้าเท่ากับสิรวย
ลงตำหนัก แต่ว่าฝันเห็นแกจั่งใดโอ้ยปีมานี้ชาติบ่ไปฝันเห็นจักเที่ย
ลองซะ พ่อเคยฝันเห็นเห็น
บ่ค่อยฝันเห็น
อา
เคยฝันเห็นเพิ่นบ่ค่ะ
บ่บ่เคยฝันจักเที่ย
อื
เพิ่นเป็นนายกบ่ครับ
ม
เป็นนายกอยู่อั่นบ้านน้ำคำ
อืมครับ
บ้านบ้านอิหยังบ้านนั่น
อะ
ทางลงตำหนักแหม
แสดงว่า ฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ตัวนี้
ค่ะ ทางไปตำหนักอาจารย์บ่
มันจะมีโชค
เออลงตำหนักกันผู้พันแหมลงตำหนักแหมบ้านน้ำคำบ้านอิหยังชื่อบ้าน
อ๋ออ๋อ ไปทางสกล
บ้านนาคำแหม
บ้านนาคำ
เออ แกอยู่นั่นน่ะ
เออ ทางนาคำ
แต่ฝันเห็นแกบัดนี้แหมแต่กี้บ้านมันติดกัน
อืม
บ้านอยู่ติดกันแต่อยู่บ้านเก่าพู้น
ค่ะ ค่ะ
เลขไปไหนบัด
บัดนี้แกมาเมียอยู่พี้
อืม
แต่ว่าฝันเห็นแก ไปฝันเห็นคนชื่อรวยมันก็สิบ่มีรวยอยู่บ่
มันจะมีโชคอยู่บ่พ่อ
มันสิมีโชคบ่ซั้นเดะเออ
ครับ
ค่ะเพราะว่าฝันเห็นคนซื้อรวย
แต่ว่าอั่น
พี่น้องสิรวยละงวดนี้
มันเล ขอัน
ค่ะ
สองสิบ่มาหลักสิบ
งวดนี้บ่ค่ะ
แม่น
อืม
สองจะมาหลักสิบ
สองหลักสิบแต่ว่าเก้านี่ย้านเป็นหลักหน่วย
อืม
ฮะมาตรงใจเอา
เก้าเป็นหลักหน่วยแต่ว่า
สัญจรเลย
แต่ว่ามันอาจสิบ่เป็นคู่กัน
พ่อพ่อสัญจรในงวดนี้เก่ามากวะ
เก้ามาก็เป็นเก้าหลักหลักหน่วยเพราะว่า
นั่น เก่ารักหน่วยเลยบ่พ่อ
แม่น
แสดงว่าซ้ายวิ่งซ้ายลูดให้วิ่งเก่าเลยเนาะครับเนาะ
เก้าเก้าสิแม่นเก้าหลักหน่วย
ครับ
แต่ว่ามัน แต่ว่างวดนี้ก็สงสัยอยู่เดะเจ็ดเจ็ดมันน่าสิมาเดะ
มีมีสงสัยมันบ่
กลับเป็นตัวกันไว้ตัวครับ
แม่น
เจ็ดจะคูมยังพอ
เจ็ดมันต้อง มันมี
ตามประสบการณ์
มันมีห้ามีหยังอยู่เดะ
ครับเจ็ดหาตัวครับ อยู่ในสูตรบ่พอนี่
มันมีห้าอยู่คันสองที่ก็สิแม่นสอง
สองอีหยัง
สองห้าบ่สองห้าสองบ่
ถ้าสองนี่สิเป็นอีหยังก็สองห้า
แม่น
ตัวได้แม่ทำไมยิ้ม
แม่กำลัง แม่กำลังคิดอยู่ว่าโตใดน้อว่าซั่น
แม่ว่าจัก
แม่บอกโชคลูกหลานนี่เด้อมาหาหอดสวน
แม่เราก็เคยฝันดีอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง
เคยอยู่แต่ว่าแม่บ่อันนี้แม่เป็นจังไดล่ะ
แม่บ่ซื้อ
เอ้ยซึ่งบ่ถือซึ่งบ่
เว้าแต่สู่หมู่ฟังสิบ่ค่ะ
แต่เก้านี่เพราะว่ามันอยู่หลักหน่วยเก้านี่
เทั้งบ่ถือเทั้งบ่พัด
เก่าอยู่นักรวยเลย
อยู่หลักหน่วยเลยล่ะ
เก้าอยู่หลักหน่วย
แต่ว่ามันสิเป็นแปดเก้าบ่นะ
อืม
อืม
นี่ล่ะตัวตัวจับมันสิมีแปดเก้า
เลขเด่นบ่พ่อ
แม่น
แปดเก้าแม่นบ่
มันต้อง มันต้องติดแปดนำแหม
งวดนี้บ่ค่ะ
แต่ว่า
งวด
น่าสิเป็นลางเด้อ
ค่ะ
ถ้าแต่แปดเก้าเก้าแปดมานี่น่าเป็นลาง
แปดเก้า
แยกไปเลยพ่อ บนเป็นบนล่างเป็นล่างไปเลยพ่อ
ชุดเดียวนั่นล่ะแปดเก้าเก้าแปดนี่ล่ะ
บนล่างเหรอครับ
ค่ะ
ให้กันเลย
ชุดชุดล่าง
ที่ว่าสงสัยยังขอเด็กซอง
แต่ว่าอั่นสองนี่เพราะว่า มันสิเป็น
อืมจะได้พ่อ
มันสิเป็นสองสองบ่รึสองห้ารึสองหยังไปจั่งซี้นั่น
พ่อมั่นใจว่า
เพราะย้านมันเป็นสองสองบทนั่น
ก้าวมาหลักหน่วยกับว่าสองเข่าพ่อ
เธอก็จับใส่ก็ได้ แต่ว่า แต่ว่าพอมันสิบ่มานำกันสองกับเก้านี่
อ๋อ
มันสิแยกกันไหม
อืม งวดนี้บ่มาบ่
มันแยก ครับ
อืมค่ะ
มันสิเป็น มันสิเป็นแปดเก้าแปดเก้าล่างแปดเก้าล่าง แล้วก็บนนี่เพราะว่ามันสิเป็นสองสองนั่นสองนี่เป็นสองสองกับสองสามหรือสองสี่สองห้าจั่งซี้
พ่อมั่นใจตัวไหนล่ะครับ
นึกเดียวสองหกสองห้ามั้งข้างบน
แปดเก้าเก้าแปดพ่อมั่นใจวันจะน่าจะเป็นล่างแม่นบ่พอ
แม่น
แปดเก้าเก้าแปดนะครับ
ตามสถิติบ่พอมันเคยมาตัวนี้บ่ตามสถิติ
มัน มันก็เป็นเลขดังเขาเดะ แต่ว่า แต่ว่ามันจับได้จั่งซี้ เพราะว่า จับ เพราะว่า หลัก เก้า เก้านี่มันอยู่หลักหน่วยคักเดะ
เอาตามที่พ่อมั่นใจเอาพ่อจับมาเลยพ่อ
คันมันบ่ คันมันบ่เป็นสี่เก้าก็เป็นแปดเก้านี่แหล้ว
มันจะมาบนมาล่างบ่
ล่างเพราะว่าล่าง
ครับ
เก้านี่ต้องอยู่ล่าง
สี่เก้าสี่เก้าตัวหนึ่งเนาะครับ
ครับ
อันนี้ตามสถิตินะคะท่านผู้ชม เลขฟันกับเลขสถิติคือกันบ่บัดนี้
ให้ไปกลับของสี่เก้าเก้าสี่เอาสองชุดนะพอเนาะสำหรับคนทุนน้อยนะครับ พออุดมจับให้สองชุดสำหรับแนวทางล่างแปดเก้าเก้าแปดสี่เก้าเก้าสี่บนพ่อมั่นใจ
บนนี่เพราะว่าสองสิมาอีก
ครับฮะ
คันบ่สองห้าก็สองหกนี่ล่ะ
สองห้าสองหกถามาเบิ้ลจะเป็นสองสองหรอพอ
เออถ้าบ่เบิ้ลก็สองสอง
สองห้าสองหก ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นสองสอง
แม่นหรือบ่ซั้นก็สิหาบไปจั่งซี้
ครับถ้าหาบจะเป็นยังพอสามตัว
มันก็สิเป็นสอง สองหกสอง
สองหกสอง
มันออกไปแล้วบ่ล่ะ หกสองหกสอง
ยังบออกอยู่ครับ มันเคยออกอยู่
สองห้าสองหกสองหกสองบ่พอ
แม่น
สามตัวให้ชุดเดียวอะพอ
สามตัวบ่
ครับ
สามตัวนี่เอา เดี๋ยวก่อนพ่อเขียนไว้บัดบ่ได้เอามา
ค่ะ
สามตัวมันต้องมีอีกชุดหนึ่ง
เอาชุดนี้ไปก่อนก็ได้
มันสิ
เธอ
เก่ามาบ่พอบนนี่เก่ามาบ่
เป็น บนเพราะว่ามันบ่มาเก้า
ครับ มากับมาล่างแมันบ่
มาเป็นล่าง
ครับรักหน่อยพอ
ว่าหลักหน่วยงวดนี้ตัวสี่เก้านั่นล่ะมันเด่นๆอยู่น่ะ
ครับ
สี่เก้ากับแปดเก้าน่ะ
สี่เก้าแปดเก้านะครับเนาะ
เป็นเลขเด่นบ่ค่ะ
แม่น
สี่เก้าแปดเก้า เอาอีกชุดหนึ่งพอว่าจำบ่ได้นะครับ แต่ที่พอจำได้นะครับ พอเขียนไว้คือสองหกสองนะครับ
ว่าซั้นก็เอาติดศูนย์นำเอาเป็นหกหกสองโอ้หกหก อั่นหกหกศูนย์
หกหกศูนย์
แม่น
สองชุดนะพอเนาะ
เอาสองชุดนั่นล่ะ
ครับหกหกศูนย์
เอาอีกชุดหนึ่งบ่พ่อ
แม่น
ครับครบนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนึ่ง
เพราะว่าอั่น
ธันวาคม
คันมันเบิลสอตัวสอสิมา
ครับ
มัน แต่ว่าสองสองนี่มันก็ถือว่ามาเดะเนาะศูนย์ศูนย์ก็มาแล้ว
ค่ะ
44ก็มาแล้ว มันเหลือสามสามเด้
โอ้
มันเหลือสามสามเด้ตัวตัวสอสอศูนย์ศูนย์นี่
ที่มันเคยมาบ่
เฮ้ยเพราะว่าปีนี้มันสิเป็นจั่งซั้นเดี๋ยวนี้เพราะเว้าแต่งวดพู้นเดะงวดมันออก
อ๋อ ค่ะ
4400พู้นออกศูนย์ศูนย์ล่ะเว้าปกติมันก็มาออก44อีหลี
ค่ะ
บัดนี้หลังมานี่มันมาเบิลหน้าเดะสองสองมันก็ตัวสอคือกัน
ครับ
มันยังสามสามบัดนี้
ยังสามสามอีก เป็นตัวกันบ่พ่อ
เออ หรือสิสามสองสามไปจั่งซั้นบ่
อืมพ่อ
เอาเอาอีกชุดหนึ่งเนาะพอเนาะ
มันบ่เป็นหาบแหม
ครับสามสองสามนะสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ เอาสามชุดก็พอเนาะพอเนาะสามสองสาม
แม่น
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจดตัวเลขให้ FC ก่อน
แต่ว่าเลขมันสิออกเลขอั้นล่ะ มันสิออกเลขครึ่งค่านั่นล่ะเลขงวด
อีหยังก็พอ
มันสิออกเป็นเลขครึ่งค่าเขานั่นล่ะเลขงวด
แต่จริงๆอ่ะพอมักชุดได้เลขสามตัว
เลขสามตัวบ่
ครับ
พ่อมักกันนี่แหล้ว อัน
ตัวใด
สองสองนี่แหล้ว
อ๋อสองหกสอง สมมติว่าสองตัวมักสองสอง
ตัวไอ้ตัวหกสองหก
ครับ
มันก็ออกเป็นหกหกสองแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้ตัวออกไปหกหกห้าหกศูนย์หกนี่ที่ล่ะพ่อพ่อเก่งใส่กันเฮ็ดเฮ็ดใส่มันเบิ่งอืมมันได้หกหกศูนย์นี่หก
ครับ
เลขที่เลขสิ้นปีนั่นเด้
เลขสิ้นปีของขวัญปีใหม่ด้วยโอแม่
โอ
เว้าบ่ได้
หกเจ็ด
้
แล้ว
อาจเป็นของขวัญ
หกเจ็ด
เว้าบ่แล้วอาจสิออกกันต้อนรับปีใหม่ก่อนก็ได้เด้อ
ปีใหม่ ฮะ ตัวได้แม่
ก็สิอั่นเท่าใด68บ่
หกแปด
หกแปดโอ้
นั่นคุณแม่คุณคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่มเติมแล้วครับเลยหกแปดหกแปดเก้าแปดนะครับบ่แน่นะครับ
เทื่อพ.ศ.
เอา
ใหม่เขาว่าเนาะ
ครับ เป็นของขวัญปีใหม่เนาะแม่เนาะ
แม่นกับส่งถ่ายอยู่นั่นแหล้วเอาได้ดิ
แปดเก้าแปดเก้าเก้าแปดก็ แปดเก้าเก้า
ครับ
ก็เดี๋ยว
แปดมันก็
ค่ะ
สิ
ว่าบ่ได้
เป็น
รุ่นว่า
เด้แม่ว่ามันอาจจะแม่นก็ได้เพิ่นว่า
ได้ แปดเก้าเก้าแปดนั่นน่ะ
พ่อเพิ่นให้กันไว้ให้แล้วแม่แปดเก้าเก้าแปดแปดหกหกแปดนะครับ ตีลังกาวเด้อครับเด้อ
แต่ว่า อืม สี่เนี่ยคือว่าสี่มันต้อง ต้องบ่จับเก้าก็จับ นี่ล่ะ
อืมพอมั่นใจว่าเก่ามาหลักหน่วยน่าจะเป็นสี่เก่านะครับ ที่พอจับให้คือแปดเก่านะครับ
มา มักกันล่างก็คือสี่เก้า
ยังมีตัวใดอีกอันสามอีหยัง
สี่เก้าแปดเก้า
สามสองสาม
โอ้จักสิเขียนใส่ๆบานนี่
คุณพ่อ พ่อให้มาแนวทางสามตัวมีสามชุดเอาแค่นี้เนาะพอเนาะเพราะว่าสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
หกหกศูนย์แล้วก็สามสองสาม
เอาคุณพ่ออุดมเพิ่นให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เด็กชุดนี้นะครับอาซี่วุนาพ่อมักตัวได้ที่สุด
สองหกสองนี่มัน
ครับ
มันออกหกสองหก
ครับ
แต่ว่าเพราะว่ามันสองมันสิมีไหม
ครับ
มีคือเก่าเดะ
อืมสองจะบนี้บ่พอ
เออ นี่ล่ะ ตกกันไว้คือสองสองนี่เลย
ทาเบิลน่าจะเป็นสองสอง
อา
สองหกอ่ะอย่าลืมตีลังกาเด้วยครับเด้อแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเก่าว่ามาบนนะครับ น่าจะมาล่างคุณพ่ออุดมมันฟันธงให้นะครับ
มันสิเป็นแบบว่า อั่น มันออกหก โอ้ ออกสองสองหนึ่งเนาะ
ครับ
สองสองหนึ่งเพราะว่ามันตัดออกแต่หนึ่งมันสิเหลือสองสองเดี๋ยวนี้
ครับ
ถ้าเบิลน่ะ
ค่ะ
มันสิเป็นบนเลยนะ
เดี๋ยวจะบอกทาง FC นะครับ เพราะว่างวดวันที่วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ เป็นสัญจรนะครับ ไปเชียงใหม่นะครับผู้ใดจำได้นะครับเลขสัญจรนะครับ มันจะมักจะติดเก่านะครับ พิจารณาไว้ด้วยครับเลขคุณพ่ออุดมนะครับ คุณพ่ออุดมฟันธงเก้าหลักหน่วยนะครับ เน้นๆก็คือแปดเก้ากับสี่เก้านะครับสำหรับแนวทางบนคุณพ่ออุดมไหมานะครับ แนวทาง 2 ตัวมี 3 ชุดนะครับ 2 5 5 2 2 6 6 2 ถ้าเบิ้ลน่าจะเป็น 2 2 นะครับ แนวทาง 3 ตัว 2 6 2 6 6 0 และ 3 2 3
ถ้า ถ้าสามตัวถ้าหกศูนย์มาคือว่ามัน มันต้องหกหกเลย
ครับ อืม
ต้องเป็นหกหกศูนย์เลย
ครับ อ่ะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เด้อครับเด้อเลขชุดนี้คุณพ่ออุดมมาฝันเห็น ฝันเห็นคนซื้อยังก็พอ
คือรวย
คนซื้อรวยวันนี้อาจจะมีโชคนะครับ
ปกติ ปกติมันสิบ่ได้ฝันเกี่ยว ฝันไปเห็นจักเที่ยเดะ
ครับผมฝันเห็นบ่พอ
ตั้งแต่หนีจากกันมาเป็น ฮ้วย มันสิสี่สิบปีแล้วบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยแหม
ครับ
โอ้
ฝันหลายเมื่อบ่พอเนี่ย
ฝันเมื่อคืนวานนี่
โอ้ฝันมาขึ้นว่าน
ฝันล่าสุด
อืมครับ
ฝันล่าสุดเลยเดะนี่
ค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับ
พ่อ พ่อก็เลยมั่นใจว่า
อ่ะคุณพ่อมันก็
งวดนี้พี่น้องอาจจะรวยพี่น้อง
ปลูกแตงโมนะครับ
งวดนี้จะรวยนะคะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ครับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปแนวทางของคุณพ่ออุดม
อืม
ขอบคุณทุกท่าน
อีกครับหน้าจออีกครั้ง
ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
อย่าลืมอั่น แต่ว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ